สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะวันนี้ก็จะมา พูดในเรื่องการแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะกับไพ่ใบนี้ไพ่7ถ้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นชุดของอีกาทารอตนะคะในไพ่ใบนี้นะคะเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นชุดอีกาทารอตนั่นเอง ก็ไม่พูดกันเยอะนะคะเราก็มาในเรื่องเกี่ยวกับไพ่7ถ้วยเลยโดยปกตินะคะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงการ มีปัญหาในเรื่องของการงานเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะไปนึกถึงไพ่ดาบใช่ไหมคะแต่ไพ่7ถ้วยเนี่ย ก็มักจะมีปัญหางานเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ปัญหางานที่เกิดขึ้นในไพ่7ถ้วยก็คือความสับสนนะคะ ดังนั้นโดยส่วนมากเนี่ยมันจะเกิดในลักษณะตรงที่ว่าคนที่ทำธุรกิจของตัวเองถ้าได้ไพ่7ถ้วยเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่ามีโปรเจกต์ในเรื่องของงานที่เราจะตั้งกิจการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคือคิดไว้หลากหลายมากมายหลายตัวนะคะคือ ครูต้องแยกอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเป็นคนที่คิดว่ากำลังจะทำธุรกิจเอาเรียกง่ายๆว่าเป็นมือใหม่ทำธุรกิจ ถ้าได้ไพ่7ถ้วยนะคะมันจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่ามีโปรเจกต์อยู่ในหัวเยอะมากมายหลากหลายเลยแล้วก็สรุปไม่ได้ว่าตัวไหนดีที่จะทำตัวนั้นก็น่าสนใจตัวนี้ก็น่าสนใจคือดังนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่า อาจจะ สับสนอยู่ในจิตใจว่าแบบเอ้ยทำตัวไหนถึงจะดีอะไรอย่างนั้นโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นในลักษณะนี้นะคะเวลาการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีถ้าเกิดในกรณีได้ไพ่7ถ้วยสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยคำแนะนำมันจะออกมาในรูปแบบตรงที่ว่า คืออย่าเพิ่งไปคาดหวังว่า ตัวนั้นจะทำเงินตัวนี้จะทำเงินโดยส่วนใหญ่ไพ่มันจะเป็นการแนะนำบอกว่าชอบตัวไหนมากที่สุดล่ะชอบตัวไหนมากที่สุดลองทำตัวนั้นก่อนอันดับแรกนะคะอาจจะเบื่อน้อยหน่อยเป็นเพราะว่ามันเป็นตัวที่เราชอบแต่ในขณะเดียวกันอีกเรื่องนึงที่ต้องระมัดระวังนะคะ คือมันจะเกินงบนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราทำธุรกิจมันก็บานปลายอยู่แล้วแต่ถ้าได้ไพ่7ถ้วยนะ มันจะบ่งชี้เลยว่ามันจะบานปลายมากกว่าที่คิดเอาไว้ดังนั้นเนี่ยงบประมาณที่เราคิดไว้ว่าจะทำธุรกิจเท่าไหร่ มันจะบานปลายมากขึ้นไปอีก ทีนี้ถามบอกว่าในการแก้ไขปัญหางานแก้ไขอย่างไรเหรอก็คือหมายถึงว่าต้องศึกษาโปรเจกต์ที่เราจะทำเป็นอย่างดีและเราจะต้อง คุมในเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหางานของเราให้ดีว่าคอนเซปต์ของงานเราเป็นยังไงกันแน่พยายามอย่าหลุดกรอบอย่าหลุดโทนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยงบประมาณมันจะบานปลายแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นเจ้าของกิจการมันก็หมายถึงว่ากิจการช่วงนี้จะการเงินไม่ค่อยดีวิธีแก้ไขมันก็จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าอาจจะต้องใช้ความ create สร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหาตรงที่ว่าทำอะไรให้มันดูดึงดูดใจลูกค้าเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันต้องมีการจูงใจไปรอบๆไปว่า เหมือนกับ save มีการประหยัดถ้ามาซื้อสินค้ากับเราหรือได้อะไรเกินคุ้มอะไรประมาณแบบนั้นแต่ก็จะต้องใช้ความ create สร้างสรรค์ค่อนข้างมากนะคะ ทีนี้ในคนที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ยถ้าเกิดได้ไพ่7ถ้วย มันเหมือนกับว่าบางทีเรามีหน้าที่อยู่อย่างหนึ่งแต่ปรากฏว่าอาจจะโดนรุ่นพี่มั่งหัวหน้ามั่งใครต่อใครมั่งทำให้เรากลายเป็นมนุษย์จับฉ่ายคือหน้าไพ่7ถ้วยเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเวลาเราทำหน้าที่ตำแหน่งใดนะคะพยายามศึกษางานตรงนั้นไว้ให้ดีเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่า เขาใช้ให้เราทำตรงนั้นทีตรงนี้ทีมันเราเป็นมนุษย์จับฉ่ายมันจะทำให้ในเรื่องของการงานเราจะไม่เก่งทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะเป็นเพราะมันไปได้เรื่อยๆคือในบางคนบอกว่านายใช้ก็เลี่ยงไม่ได้แน่นอนเราเลี่ยงไม่ได้แต่ว่า เราต้องยืนพื้นไว้ก่อนว่าเราทำงานอะไรพยายามจะศึกษา ดูจากรุ่นพี่หรือดูจากงานตรงไหนก็ได้อะไรยังไงนะคะคือ หน้าไพ่ตัวนี้มันเป็นการบอกว่าบางทีเราจะโดนทำจับฉ่ายจนแบบเราไม่มีความสามารถในเรื่องการงานดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดน่ะคือหมายถึงว่าตั้งใจศึกษา ทำตรงนั้นให้มันเต็มที่แต่ถ้าเกิดมองว่าทำนานๆไปแล้วกลายเป็นว่าเขาใช้งานจับฉ่ายจนเรากลายเป็นมนุษย์ที่ไม่ค่อยมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องการงานถึงตอนนั้นน่ะเราอาจจะ มองดูแล้วก็โอเคย้ายงานก็ได้นะคะดังนั้นถ้าสรุปในการแก้ไขปัญหางานถ้าเกิดได้ไพ่7ถ้วยก็คือ1ถ้าในคนที่ทำงานกินเงินเดือนน่ะพยายามศึกษางานให้มากนะคะถ้าเกิดว่าบริษัทยังใช้งานแล้วจับฉ่ายสมควรย้ายนะคะส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการต้องทำ โฆษณา create สร้างสรรค์อะไรก็ได้เพื่อให้คนเขา เหมือนกับว่า รู้สึกว่าคุ้มที่จะมาซื้อสินค้ากับเราส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการในลักษณะมือใหม่เพิ่งจะหัดลงทุนเนี่ย คือต้องคุม concept ให้ตัวเองให้ได้นะคะถ้าไม่งั้นงบประมาณจะบานปลายแล้วก็ดูว่าอะไรตัวเองชอบลองลงมือทำตรงนั้นก่อนเป็นเพราะบางทีสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะมันอาจจะทำให้เราประหยัดต้นทุนไปได้หลายอย่างนะคะเอาละค่ะก็ หวังว่าคงจะได้รับความรู้กันไปนะคะสำหรับการแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีกับไพ่7ถ้วยนะคะไม่รู้ตอนต้นพี่เผลอพูดเป็นไพ่7ไม้ไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่อนข้างจะมึนๆอยู่นะคะก็ถ้าเกิดว่ามีการพูดผิดในช่วงต้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ